ในปัจจุบันนะโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ ก็มีความสำคัญในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะ ซึ่งสามารถติดต่อได้เป็นแบบแชทใช่ไหมเป็นแบบแชทต้องรอเวลาอ่านด้วยนะ แต่ติดต่อแบบเรียลไทม์ก็ได้นะเรียลไทม์โทรศัพท์หากัน แล้วก็เห็นภาพเห็นหน้าตากันเลยอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการติดต่อสื่อสารในเวลา เรียลไทม์ในเวลาขณะนั้นเลยก็ได้นะ ส่งข้อมูลที่เป็นเสียงเป็นภาพนะ เป็น Presentation ติดต่อรวดเร็วมากนะ สามารถใช้ในการศึกษาได้ อย่างดีนะฮะ สำหรับข้อมูลของ อินเทอร์เน็ต หรือข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ของระบบเครือข่ายโซเชียลดิจิทัลหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบันจากThailand Insight นะ Thailand Insight Thailand Digital Insight Report 2024 นะข้อมูลมีดังนี้ คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือมากถึง 98.6% นะ โอ้เกือบ 100% แล้วนะ แล้วก็รองลงมาก็คือใช้ผ่านคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ นะหรือ PC นั่นเองก็ รองลงมานี่ก็ 80 กว่า 81.3% นะก็ใกล้เคียงเนาะน้อยกว่าประมาณ 20% เลยนะ ไอตัวใช้จากมือถือเนี่ยเกือบ 100% แล้วนะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการใช้แบบพกพาแล็ปท็อป แล้วก็แท็บเล็ตนะ แบบตั้งโต๊ะพกพา หรือแล็ปท็อปแล้วก็แบบแท็บเล็ต ที่ 81.3% นะเขารวมกัน 3 หัวข้อ ส่วนมือถือนั้น 98.6 นะ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตกับช่องทาง โซเชียลมีเดียนะหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ถึง 88.9% นะเกือบ 90% แล้วนะฮะ มีการดูหนัง 76.3% อ่านบทความและ คอนเทนต์ออนไลน์ 76.9% นะฮะ และก็มีการ broadcast radio ที่ 54.1 นะ เดี๋ยวนี้มีการเอาวิทยุ ช่องวิทยุนะฮะมาออนไลน์แล้วนะมาผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็สตรีมมิ่งนะฟังเพลงสตรีมมิ่งที่ 61.3% พอดคาสต์นะเป็นเรื่องเล่าเรื่องหรือการสื่อสารหรือการสอนหรือการบรรยายเนี่ยที่ 62.4% เนี่ยนี่ข้อมูล ที่น่าสนใจนะ ต่อไปนะคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันอยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมง 58 นาที อันนี้ก็ประมาณเกือบ 8 ชั่วโมงแล้วนะบางแหล่งข้อมูลนี้บอกว่าคนใช้ถึง 9 ชั่วโมงนะคนไทยใช้โดยเฉพาะพวกเด็กๆนะฮะใช้เล่นโซเชียลใช้ สตรีมมิ่งใช้ อะไรออนไลน์อ่ะถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยนะไลฟ์เขาเรียกไลฟ์นะ ถึงประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะบางแหล่งข้อมูลสำหรับแหล่งข้อมูลนี้บอก 7 ชั่วโมง 58 นาทีนะ โดยใช้ไปกับการดูโทรทัศน์นะฮะ และสตรีมมิ่งเนี่ย ทาง YouTube ทาง TikTok นะทาง อื่นๆเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง 23 นาที ใช้ไปกับการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง 31 นาทีเหมือนกันเอาเมื่อกี้ ดูโทรทัศน์นี่ 3 ชั่วโมง 23 นาทีนี่เฉลี่ยนะบางคนจะใช้มากกว่านี้ แล้วก็โซเชียลมีเดีย 2 ชั่วโมง 31 นาที อ่านข่าวสารความรู้บทความต่างๆนะ 2 ชั่วโมง 20 นาที ใช้ในการฟังเพลงนะ 1 ชั่วโมง 34 นาทีต่อวันนะ ถ้าย้อนไปเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นถึงประมาณ 3-4 เท่าตัวนะในช่วงเวลา ปี 2021 เป็นต้นมาในจำนวน ผู้ใช้เนี่ยเติบโตมากนะ แล้วก็ประมาณปี 2024 เนี่ยที่ มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นถึงเกือบ ที่จำนวนประมาณ 63.2 ล้านนะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ต่อเนื่องมาตลอดเลยนะอย่างต่อเนื่องนะปัจจุบันปี 2024 นะก็ 63.2 ล้านแล้วนะ ตัวเลขคร่าวๆนะน่าจะประมาณเนี้ยนะ คนไทยมีประมาณ 66 67 ล้านนะในปีที่แล้วเนี่ย 2024 เนี่ยนะ ใช้อินเทอร์เน็ตนะ ใช้โซเชียลและอินเทอร์เน็ตเนี่ยถึง 63 ล้านก็มีคนใช้ คนไม่ได้ใช้เลยเนี่ย 2-3 ล้านคนอาจเป็นคนที่ไม่ เข้าถึงอุปกรณ์นะไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ย 2-3 ล้านคนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะ มาดูว่าโซเชียลเนี่ย คนไทยใช้อะไรมากกว่ากันนะมาดู จากข้อมูลนี้นะ Digital Insight Thailand Report 2024 นะฮะ ก็พบว่าโซเชียลมีเดียที่ มีการใช้งานมากที่สุด 5 อันดับแรกนะของไทยได้แก่ Line นี้ 95% นะคนไทยใช้ นะฮะ Facebook 94 นะ แล้วก็ YouTube 93% TikTok 76% แล้วก็ Instagram 68% ตามลำดับนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครเป็นคนทำข้อมูลนะ ถ้า TikTok เป็นคนทำอาจจะ คนใช้ TikTok อาจจะเยอะ เยอะกว่านี้ เพราะว่าคนปัจจุบันนี้ TikTok เติบโตมากๆนะฮะในขณะที่ Facebook เนี่ย ลดลงอย่างมากเลยนะคนใช้ Facebook น้อยลงมากๆเลย ในส่วนของ YouTube เนี่ย พบว่าคนไทยใช้ YouTube 80% นะแรกเป็นอันดับแรกเนี่ยคือ 80% เนี่ยคนไทยใช้เพื่อความบันเทิงนะ อันดับที่2เนี่ยคนไทยใช้ 40% ใช้ YouTube เพื่อความรู้นะใช้ความรู้ ก็เยอะเหมือนกันนะ 40% นะฮะ แต่เยอะก็คือครึ่งหนึ่งของ ใช้เพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิง 80% นะฮะ เพื่อความรู้ ผิดนะคนที่ความรู้คือ 52% แล้วก็เพื่อติดตามข่าวสารเนี่ย 40% ถ้าติดตามข่าวสารเนี่ยใช้ แอป อันอื่นแอปพลิเคชันอื่นหรือว่า โซเชียลอื่นเนี่ยอาจจะสะดวกมากกว่าYouTube นะฮะ YouTube เนี่ยข่าวเขาจะ เป็นเจ้าเจ้าอ่ะแล้วแต่เขาชอบแบบไหน เขาก็จะลงแบบนั้นจะไม่มีความเป็นกลางมากนัก แต่ใครที่ชอบช่องไหนก็มักจะติดตามช่องนั้นไปนะ แล้วก็ ต่อไปก็คือ การที่เขาพบว่า 70% ของคนไทยเนี่ยใช้โซเชียลเพื่อสั่งซื้อสินค้า ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะ ซื้อคืออีคอมเมิร์ซใช้ซื้อสินค้าทางออนไลน์การซื้อของออนไลน์เนี่ยน่าจะรวมถึงพวก Shopee Lazada ด้วยนะแต่ถ้าเป็นโซเชียลที่ซื้อของได้เนี่ย ปัจจุบันก็มี LINE กับ TikTok เนี่ยมาแรงแล้วนะ Facebook ก็ ถ้าคนเคยซื้อนะ แต่ถ้าใครมาเล่น TikTok มาเล่น LINE ช่วงหลังเขาซื้อของ ผ่าน ซื้อของออนไลน์ได้แล้วนะแล้วก็มีคนนิยมมากขึ้นด้วยนะ ใน 70% เนี่ยที่ของคนไทยเนี่ยน่าจะรวม TikTok Facebook Line นะ น่าจะรวมทั้งหมดนะ70แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า 51% ของคนไทยเนี่ยระบุว่าเคยซื้อสินค้าผ่าน TikTok ใน 30 วันที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ผ่าน Facebook 39% นะฮะ ผ่าน LINE 24% ก็คือใช้ TikTok ในการซื้อของมากที่สุดนะฮะอันนี้ไม่รวมแอปพลิเคชัน ซื้อของออนไลน์พวก Shopee Lazada นะอันนี้เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียล อย่างเดียวนะที่ใช้ซื้อของได้ และพบว่าพวก Gen Z เนี่ย ใช้โซเชียลมีเดียในการหาข้อมูลในการตัดสินใจซื้อสินค้ามากกว่า การใช้ Search Engine นะหรือ Google Search เนี่ย นะคน Gen Z ใช้โซเชียลมีเดียในการค้นหาข้อมูลมากมากขึ้นมากกว่าด้วยมากกว่า Google Search นะ Google Search ในปัจจุบันนี้มันมี AI แล้วนะ มันสามารถตอบข้อมูลได้เป็นแบบใช้ AI ในการช่วยตอบนะฮะ คนกรุงเทพใช้ Search Engine มากกว่าคนต่างจังหวัดนะฮะ คนกรุงเทพใช้ แน่นอนอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตดีกว่าใช่ไหมสัญญาณดีกว่าแต่เดี๋ยวนี้สัญญาณก็ดีในเมืองของทั่ว ทุกจังหวัดก็สัญญาณ อินเทอร์เน็ตดีหมดแล้วนะเขาใช้โซเชียลมีเดียในการ ตัดสินใจซื้อของนะ โซเชียลมีเดียเนี่ยหรือพวกแอปพลิเคชันการประชุมออนไลน์เนี่ย ก็ยัง นอกจากการประชุมแล้วก็คือสามารถใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ได้ด้วยนะ แต่ว่าก็อาจจะมีตัวฟรีของมันอยู่ ถ้าไม่ลงทุน ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะมีตัวฟรีของแต่ละแอปพลิเคชันอยู่ เช่น Zoom เนี่ยเขาบอกว่าประชุมได้ครั้งละไม่เกิน 40 นาทีนะลดมาแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็น 1 ชั่วโมงเหมือนกัน เมื่อก่อนทุกแอปเนี่ยประชุมฟรี 1 ชั่วโมงหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ Zoom ลดมาแล้วเหลือ 40 นาทีจำนวน ผู้เข้าประชุมไม่เกิน 100 คนต่อครั้งนะ ส่วนใหญ่จะเป็น 100 คนต่อครั้งทุกแอปพลิเคชันนะ Google Meet มี ประชุมได้เนี่ยไม่เกิน 1 ชั่วโมง คนเข้าได้ 100 คน Microsoft Teams ก็เหมือนกัน 1 ชั่วโมง คนเข้าได้ 100 คนฟรีนะ หมายถึงฟรี มันจะตัดแล้วก็ต้องต่อ ต้องจัดห้องประชุมใหม่นะฮะแล้วก็ส่งลิงก์เข้าไปใหม่นะ Skype นะฟรี Skype ฟรีได้เยอะนะ4ชั่วโมงนะ แล้วก็การประชุม กลุ่มจำกัดที่ 10 ชั่วโมงต่อวันนะ คือครั้งละไม่เกิน 4 ชั่วโมง แล้วก็รวมเนี่ยไม่เกิน 10 ชั่วโมง แล้วก็มีต่อเดือนอีกนะ ไม่เกิน 100 ชั่วโมงต่อเดือนนะฮะ ผู้เข้าประชุมไม่เกิน 100 คนต่อ การจัดการประชุมนะ ก็คล้ายๆกันทุก ทุกแอปพลิเคชันนี่ก็ 100 คนหมดเลยนะจำกัดนะครับ100 คนนี่ก็เยอะแล้วนะ อีกโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกว่า Voov V O O V นะ Voov Meeting ก็1ชั่วโมงเหมือนกัน ผู้เข้าประชุม 100 คนเหมือนกันนะ เป็นฟรีซอฟต์แวร์นะดาวน์โหลดได้เลย นอกนี้พวกโซเชียลเนี่ยทำไลฟ์ได้นะไลฟ์ ทำไลฟ์ได้ผู้โต้ตอบคอมเมนต์หรือแชทเพียง โซเชียลอ่ะใช้สามารถใช้เป็นการประชุมได้ด้วยนะ แต่ว่า ถ้าเป็น แอปพลิเคชันที่มันเหมาะกับการประชุมมันจะเห็นตัวผู้เข้าประชุมด้วย แต่ว่าถ้าไลฟ์เนี่ยมันจะเห็นคนไลฟ์อย่างเดียว แต่ต้องเข้ามาคุยกันทางคอมเมนต์นะทางแชททางคอมเมนต์นะ ปัจจุบัน Line Meeting เนี่ยสามารถใช้ในการประชุมออนไลน์ได้แล้ว สอนการเรียนการสอนก็ได้ด้วยนะ Line Meeting เนี่ยนะฮะใช้ได้แชร์ หน้าจอแล้วก็แชร์ เอกสาร ได้ทันทีเลย Line นอกจากเป็น Line แชทอย่างเดียวยังเป็น Line Meeting ได้แล้วนะฮะ TikTok เนี่ยก็ต้องใช้เป็นไลฟ์ได้นานแล้วนะ แต่ต้องมีจำนวน ผู้ติดตาม มากกว่า 1,000 คนนะ มันจะมีช่องปุ่มไลฟ์มันจะถึงจะมีปุ่มไลฟ์ให้เรากดเล่นไลฟ์ได้นะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ TikTok ใช้ไลฟ์ขายของกันเยอะมากนะฮะ แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยเขามีเดิมเนี่ยเขามีมุมมองว่า คือกดไลค์กดแชร์ คือมีคนเข้ามาติดตาม เยอะถึงจะ ขายของได้ ใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้มันแนวคิดนี้มันเปลี่ยนแล้ว TikTok ก็พยายามก็จะลดคนผู้ติดตามแล้วจาก1,000คนน่าจะลดลงอีก ก็คือมันไม่ใช่อยู่ที่จำนวนคนแล้ว เพราะว่าคนที่ไม่ติดตามเนี่ยก็สามารถที่จะ ดูข้อมูลสินค้า ดูข้อมูล ทั่วๆไป ดูข้อมูลโซเชียลการเล่นส่วนตัวการ เล่นสนุกสนานอะไรได้หมด มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า มันเรียกว่าอัลกอริทึมนะฮะอัลกอริทึมเนี่ย ปัจจุบันใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยใช้หมดนะฮะ TikTok เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปดูคลิปอะไรบางอย่าง แล้วแสดงความสนใจลงไปเนี่ย คลิปเหล่านั้น ลักษณะนั้นก็จะมาอย่างต่อเนื่องนะ เช่นเราสนใจฟุตบอลเนี่ย แล้วเราก็ search พิมพ์ search เข้าไป เรื่องฟุตบอลทีมชาติไทย ไอ้สิ่ง คลิปของ TikTok ที่จะมาให้เราดูเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่อง ฟุตบอลที่ส่วนใหญ่เลยนะฮะ อันนี้คือมันเป็นอัลกอริทึม เพราะฉะนั้นตัวอัลกอริทึมเนี่ยมันก็จะมาแทนกับกดไลค์กดแชร์หมายว่ากดไลค์กดแชร์จะมียอดผู้ติดตามเยอะใช่ไหมแต่ว่า มันปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นพวก อัลกอริทึมแล้ว เขาเรียกว่าการตลาดแบบ AAO AI Algorithm Optimization เดิมเนี่ยมันเป็น SEO Search Engine Optimization แล้ว ตัว Search Engine เนี่ยเราต้องพิมพ์คำค้นลงไปนะฮะ แล้วก็ตัวเว็บต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ก็จะขึ้นมา แต่มันของ Google มันจ่ายตังค์ได้ ถ้าเราจ่ายตังค์เนี่ย ข้อมูลของเรา ก็จะขึ้นมาก่อน ของรายอื่นนะมันขึ้นมาด้านบนนะ อันนี้จ่ายตังค์ได้ อันนี้คือตัว Search Engine Optimization หรือ SEO หลังจากนั้นก็เป็น AEO หรือ Answer Engine Optimization นะฮะ เป็นการพัฒนา SEO ไปอีกขั้นโดยการแต่งคอนเทนต์ให้เหมาะกับ AI เช่น Voice Search นะ ก็ Google ตอนนี้มันถามด้วยคำถามได้ พูดเข้าไปถามมันก็จะตอบมา คือแล้วก็พวก Siri เนี่ย พวก Google Assistant พวก Siri พวก Chat GPT เนี่ยตอบได้ ยุคนี้เป็นยุคอัลกอริทึมแล้วนะเขาหรือเรียกว่า AAO AI Algorithm Optimization นะ คือตัว AI เนี่ยมันจะปรับคอนเทนต์ให้เหมาะสมกับ สิ่งที่เราสนใจนะฮะ โดยเฉพาะเช่นพวก Google YouTube TikTok เนี่ย Facebook เนี่ย ถ้าเราสมมติเราโพสต์ ว่าเราสนใจ เทคโนโลยีนะหุ่น AI ปุ๊บ เดี๋ยวพวก feed เนี่ยมันก็จะมาเทคโนโลยีมันก็ จะขึ้นมาให้เราดูเต็มไปหมดเลย คือมันจะ อัลกอริทึมมันจะ พบว่าผู้ใช้มันจะรู้ว่าผู้ใช้ชอบอะไรแล้วมันก็จะขึ้นสิ่งนั้นขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อันนี้คือยุค อัลกอริทึม optimization ต่อไปเป็นเรื่องนวัตกรรมนะฮะหรือ innovation นะฮะภาษาอังกฤษ นวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำขึ้นใหม่หรือแปลกจากเดิม ซึ่งอาจจะเป็นความคิดหรือวิธีการหรืออุปกรณ์ ต่างๆนะฮะเป็นต้น แต่ keyword ของ นวัตกรรมเนี่ยคือเป็นของใหม่เป็นของ แล้วก็ต้องมีคุณค่านะ เป็นของใหม่แล้วก็ต้องมีคุณค่า คำว่าคุณค่าหรือ value นะฮะ คุณค่าหมายถึงเอาไปใช้คนนิยมเอาไปใช้แล้วสร้างแล้วเกิดประโยชน์ คุณค่าแล้วนอกจากนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีมูลค่าด้วย ก็คือจะสร้างรายได้ได้ให้กับเจ้าของนวัตกรรมนั้นนะฮะนี่นะ creative ของใหม่บวก new เนี่ย value creation ก็คือสร้าง อีก มันนวัตกรรมส่วนใหญ่จะเกิดจากการไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกเกิดจากการคิดสร้างสรรค์ของคนผลิตนะผู้ผลิตเขาจะคิด ลักษณะเป็นความคิดเลยนะความคิดสร้างสรรค์หรือ creative thinking นะซึ่งปัจจุบันการศึกษาเราต้องการจะผลิต ผู้เรียนเนี่ยให้มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่านอกจาก จะ ผลิตสิ่งใหม่ได้แล้วก็ยังมี เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะ เป็นประเทศในการแข่งขันนะในการโลกแห่งการแข่งขันนะ ถ้ามีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็จะสามารถสร้างผลผลิตผลลัพธ์ แล้วก็เขาเรียกว่า ผลิตภาพหรือ productivity ขึ้นมากในประเทศหรือในองค์กรนั้นๆนะ ดูภาพนี้มันก็จะเป็น อุปกรณ์หรือสิ่งผลผลิตหรือสิ่งผลิตเนี่ย ก็จะเกิดการ renovate คือ ปรับใหม่ ปรับปรุงอะไรเงี้ยนะ ที่ล้ำกว่าปรับปรุงก็เป็น innovation คือนวัตกรรม และก็นวัตกรรมก็จะอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า disruption นะ หรือ สิ่งที่จะ ไง disruption เนี่ยก็คือ เกิดความ ผันผวนพลิกผัน ผันผวนนะผันผวนก็คือมันมีสินค้าเข้ามาใหม่ แล้วทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงนะ ผู้ผลิตรายเดิมก็ถูก disruption นั่นเอง มันก็ผันผวนนะฮะ ตัวอย่างที่คลาสสิกหรือว่า เป็นไอดอลสำหรับคำว่านวัตกรรมเนี่ย ก็คือสตีฟ จ็อบส์นั่นเองเขาที่เขาสามารถคิด iPhone ขึ้นมาได้ เขาทำให้ disrupt นะ disrupt โนเกียตอนนั้นโนเกียก็ดังมากเลยนะ แต่พอ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยผลิต iPhone ขึ้นมาก็ตีตลาด ตีตลาดแล้วก็ disrupt โนเกีย จนโนเกียเนี่ย เจ๊งอ่ะพูดง่ายๆเจ๊ง พยายามจะผลิต ตัวใหม่ขึ้นมาก็ไม่ดัง ตัวที่ดังก็คือ iPhone ครองตลาดไป iPhone ครองตลาดสักระยะหนึ่งก็ซัมซุงก็จะมานะ ซัมซุงแล้วก็ของค่ายจีนนะ vivo oppo ซึ่งเขามีจุดขายเรื่อง ราคาที่ถูกกว่า ของ iPhone นี่มันแพง แต่ว่ามันจะล้ำเรื่องเทคโนโลยี ตอนหลังเนี่ยสมาร์ทโฟนนี่ของค่าย เอเชียของค่ายเอเชียจีนนะฮะ แล้วก็มีเกาหลี เกาหลีก็คือซัมซุงนั่นเองซัมซุงเมื่อก่อนไม่ได้ผลิตโทรศัพท์เนาะตอนหลังก็มาผลิตแล้วก็ตีตลาด จนขึ้นเป็นอันดับ1อันดับ2คู่กับ iPhone หลังจากนั้นก็มาเป็นค่ายจีนคือ Oppo Vivo Huawei นะ Huawei ตอนนี้ก็ถูก อเมริกากีดกันการค้าทางการเทคโนโลยีมาก ที่ขายดีที่สุดปัจจุบันเนี่ยก็คือ vivo กับ Oppo นะ คือมันจะ ด้านกลยุทธ์ด้านราคาทำให้ราคาถูกก็ทำให้นิยมกว่าของทาง iPhone เดิมนะ แล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆก็ พัฒนาใกล้เคียงกับ iPhone แล้ว มาดูแนวคิดของสตีฟ จ็อบส์ทำไมเขา ถึงสร้างนวัตกรรมได้นะฮะ สตีฟ จ็อบส์บอกว่า innovation distinguish between a leader and a follower ก็คือ นวัตกรรมเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ผู้นำนะ ผู้นำ คนที่ไม่มีนวัตกรรมก็คือผู้ตาม คนที่มีนวัตกรรมก็จะนำส่วนใหญ่จะนำเรื่อง ผลิตภัณฑ์นะ มีคนซื้อเยอะเป็นที่นิยมก็จะเป็นผู้นำ ผู้นำทางด้านผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นผู้นำทางด้าน มีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่า ก็จะทำให้เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจด้วย ถ้าขายได้เยอะๆใช่ไหมฮะก็เป็นถือว่าเป็นผู้นำ สตีฟ จ็อบส์ให้ความสำคัญกับคำว่า ผู้นำเลยนะ ผู้นำผู้คิดได้คือผู้นำ
นวัตกร Innovator คือคนแรกในการกระทำสิ่งต่างๆ มีความรู้มีความสามารถในการเข้าใจและประยุกต์ใช้ความรู้มีความคิดสร้างสรรค์รับมือกับอุปสรรคในระหว่างการพัฒนานวัตกรรมได้กล้าเสี่ยงอย่างชาญฉลาดกล้าทำสิ่งใหม่ๆ กล้าคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ในการทำให้เกิดนวัตกรรม
UX UI นะฮะ ก็เป็นการทำงานของโปรแกรมเมอร์เขานะ ทีมของเขาอะที่จะทำงานให้ถูกใจลูกค้า ให้ลูกค้าใช้แอปของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกใจด้วยนะ ก็จะมีตัว UX เนี่ยย่อมาจาก User Experience คือประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะฮะ ด้านความรู้สึกที่ตอบสนองต่อการใช้งานผลิตภัณฑ์ หรือระบบต่างๆ ความสะดวกสบายใช้งานง่าย ความสนุกสนาน เกิดเป็นความพึงพอใจสูงสุดเป็นประสบการณ์ที่ดีของผู้ใช้นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องทีม เขียนแอปเนี่ยต้องประเมินออกมานะฮะ ฉะนั้นในอีกแง่หนึ่งก็คือ user experience มีการพัฒนามาจากผลของการปรับปรุง UI นั่นเองนะฮะ UI ก็คือ user interface นะฮะ UX UI ใช้เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกันนะฮะ UI ก็คือ user interface คือส่วน ต่อประสานกับผู้ใช้งาน หรือส่วนที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับผู้ใช้งาน ส่วนที่ผู้ใช้งานสามารถ โต้ตอบกับ ระบบได้หรือแอปได้ผลิตภัณฑ์ได้ ซึ่งจะมุ่งที่เรื่องของหน้าตาการออกแบบการดีไซน์ การยก ตัวอย่างเช่นหน้าจอนะฮะแพลตฟอร์มเมนู แบบฟอร์มการวางภาพขนาดตัวอักษรปุ่ม แป้นพิมพ์เสียง หรือแม้แต่แสงนะฮะเป็นต้นที่ จะทำให้ลูกค้าถูกใจและใช้งานง่ายนั่นเอง นะแนวคิดพวกนี้ก็คือทำให้แอปเป็นสิ่งที่ใช้งานง่ายนะไม่มี generation นะฮะ ไม่มี generation gap แล้วนะฮะเพราะว่าทุก generation ใช้งานแอปได้หมด เป็นเพียงผู้ใช้นะฮะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ไม่ใช่คนออกแบบ เพราะฉะนั้นผู้ใช้ต้องใช้งานได้ง่ายที่สุด ยกตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชัน Line เนี่ยที่ เดิมเนี่ยคิดว่าคนสูงอายุปู่ย่าตายายจะใช้ไม่ได้ ปัจจุบันเมื่อลองใช้ดูก็ใช้ได้ แล้วก็ติดเลยนะใช้เป็นสื่อสารหลักของครอบครัวเลย เพราะว่ามันใช้ง่าย เราต้องผู้ออกแบบต้องออกแบบให้ใช้ง่ายอย่างนี้นะฮะ ปัญหาว่าคนใช้เทคโนโลยีไม่ได้จะไม่มีนะ เพราะว่า ผู้ออกแบบต้องเป็นมีหน้าที่ที่ต้องออกแบบให้ง่าย นะผู้ใช้เป็นเพียงกดปุ่มอย่างเดียวหรือทำอะไรที่มันง่ายไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากนะยิ่งใช้ง่ายก็ยิ่งประสบความสำเร็จของแอปพลิเคชันนั้นๆนะ เพราะนั้นที่คนสูงอายุที่จะกลัวว่าจะใช้เทคโนโลยีไม่ได้ ถามกลับไปที่คนออกแบบเทคโนโลยีดีกว่าว่าต้องออกแบบให้มันใช้ง่ายนะฮะแล้วก็ต้องฟัง feedback อยู่ตลอดเวลา และออกแบบให้มันทำงานได้สำเร็จ